สาหร่ายเงินล้าน
โอ้โฮ เงินล้านกันเลยเหรอ?
เงินล้านครับคุณผู้ชมครับไปชมกันครับที่จังหวัดตรังฮะอ้าวนะฮะต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูชาวบ้านนะครับตำบลหาดสำราญนะฮะเขาจะไปดำน้ำเก็บสาหร่ายขนนกนะครับเอามาขายกันนะครับสร้างรายได้ให้กับชุมชนเนี่ยปีละ
อืม
สี่ถึงห้า ล้านบาทเลยนะครับนี่ฮะ
ค่ะโอ้โฮ ปีละสี่ห้า
เดี๋ยวเขา
ล้านเลย
เยอะมากนะนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเขาจะกำลังดำลงไปเก็บนะที่ท่าเรือปากคลองนะฮะบ้านควนร้อนนะครับที่จังหวัดตรังเนี่ยชาวบ้านตอนนี้เรียกว่ากำลังแบบดำน้ำไปเก็บสาหร่ายขนนกแบบขมักเขม้นมากเลยนะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับตามแนวป่าโกงกางนะครับบนพื้นที่กว่า
ค่ะ อื ม
สองร้อย ไร่นะครับนะฮะซึ่งเป็นป่าโกงกางน้องแคนดี้ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดตรังนะฮะแล้วสาหร่ายขนนกเนี่ยจะเจริญเติบโตแบบเพิ่มปริมาณแบบต่อเนื่องเลยนะคือเก็บไม่หมดจริงๆนะเรียกว่าชาวบ้านเนี่ยใช้เวลาว่างนี่ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ อุดมสมบูรณ์มาก อืม
ดำน้ำถูกต้อง
ก็ดำลงไปอย่างงี้เลยแล้วก็เก็บกันอย่างงี้เลย
เก็บอย่างนี้เลยนะฮะนี่ฮะอย่างเงี้ยโอ้โหควันขโมงฮะฝุ่นฟุ้งฮะ
ค่ะ
นะฮะต้องบอกเลยว่าหันมาดำน้ำเก็บสาหร่ายเนี่ยสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านนะฮะต่อครอบครัวต่อปีนะฮะซึ่ง
ค่ะ
สาหร่ายขนนกเนี่ยเขามีช่วงเวลาเก็บเกี่ยวด้วยน้องเคนดี้นะเก็บได้ประมาณ
ค่ะ
แปด เดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงมิถุนายนนะฮะก็ขึ้นอยู่กับลมฟ้าอากาศด้วยหากปีไหนฝนตกเยอะก็เก็บสาหร่ายได้ประมาณ
โอ้โฮเยอะนะ ค่ะ
หก เดือนเท่านั้นนะครับนี่ข้อมูลเพิ่มนะครับสาหร่ายขนนกเนี่ยจะพบมากในระดับน้ำลึก หนึ่งถึงสาม เมตรนะฮะซึ่ง
อืม ก็สามารถดำลงไปได้
อาที่ดำไปดำน้ำตื้นลงไปได้นะฮะแล้วก็ในการเก็บแต่ละครั้งก็มีแค่สองคนก็พอนะฮะอีกคนหนึ่งแจวก็ได้อีกคนหนึ่งก็ดำลงไปเก็บนะฮะ
ดำลงไปได้ ค่ะช่วยกันค่ะ
ถูกต้องนะฮะแล้วเวลาไปเก็บสาหร่ายเนี่ยใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงน้องแคนดี้จะได้นี่ฮะ
ได้มาขนาดนี้เลย
สาหร่ายเต็มลำเรือเลยนะครับน้ำหนัก
อืม
ประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบ กิโลต่อลำนะฮะแล้วก็เอามาล้างแล้วก็เอาไปขายต่อนะฮะซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะมารับซื้อกิโลละ
ค่ะ
สามสิบห้า บาทนะฮะ
ได้เยอะ ๆ
เยอะนะ
ได้เยอะ
สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย นะ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยจนถึง สามพัน บาทต่อวัน
ๆ โอ้โฮ
นะแล้วราคาดีมากนะฮะคุณผู้ชมครับคือพอพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อไปปุ๊บก็จะไปส่งในแม่ค้าในตลาดอีกทีราคาสูงถึงกิโลละ
ค่ะ
แปดสิบ จนถึง
โอ้โฮ
หนึ่งร้อย บาทเลยนะ
อืม รายได้ดีมากค่ะ
โอ้กิโลเป็นร้อยนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าคนเนี่ยนิยมกินเนี่ยนะครับพอซื้อไปกินเนี่ยเอาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับหรือว่ากินกับน้ำพริกกะปิก็ได้นะครับแล้วอันนี้น่าสนใจคือสาหร่ายขนนกเนี่ยมีวิตามินเยอะมากน้องแคนดี้ทั้งวิตามิน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม
A
อุ๊ย เหรอ?
B C E แล้วก็ K นะฮะแล้วก็มีกรดอะมิโนหลายชนิดนะฮะที่ไม่พบบนพืชบนบกนะฮะแล้วก็มีคลอโรฟิลสูงด้วย
อืม อาเห็นไหมของดีแบบนี้นะคะ
อุ้ยของดีเลยนะครับ
ที่สำคัญไม่ได้มีต้นทุนอะไรนะคะใครที่แบบแวะเวียนไปอุดหนุนกันได้ด้วยนะคะ
ถูกต้อง
หากินได้เลยนะ
น่าอร่อยนะ
แล้วราคาก็ดีมากด้วยนะคะอื้อฮือน้ำลายไหลแล้วหนึ่ง
อ่าโอ้ดูน่ากินมากเลยอ่ะ กินกับน้ำพริกเออ
น้ำลายไหลแล้วหนึ่ง <laughs> อะ
<laughs> ครับ
เมื่อสักครู่ก็ไม่มีต้นทุน อันนี้ก็เหมือนกันอีกหนึ่งอาชีพค่ะ ไม่มีต้นทุนอะไรใช้แรงอย่างเดียวขุดปูนาขายรายได้ดีตัวละ
ยังไง อ่า
สอง บาท ลูกค้าสั่งจองกันเพียบเลยไปที่โคราชบ้านเองนี่เห็นไหม
ว้าว อ้าว ไปครับ
ชาวบ้านนะคะ ก็ไปกันที่บริเวณทุ่งนาตำบลโบดนะคะอำเภอพิมายจังหวัดโคราชนี่แหละค่ะนะคะ ชาวบ้านพากันไปนำจอบเสียมและถังน้ำออกมาขุดปูนาเนี่ยอย่างที่เห็นเลยพี่หมีนะคะ
อือหือ
ปรากฏว่าก็เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตนะนะคะ นาเสร็จนั่นแหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีปูเนี่ยอาศัยอยู่ใต้ดินตามฤดูกาล
ครับ
ความลึกประมาณ ส มสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะก็เลยต้องใช้เสียมเนี่ยขุดตามรูเพื่อจับตัวปูนาที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ผิวดินเนี่ยโอ้โหกว่าจะขุดได้นะก็เหนื่อยนะเหนื่อยแต่คุ้ม
อ๋อ สามสิบเซนก็ลึกนะ
ก็ก็
เออเออ
ฟุตหนึ่งเลยอะฟุตหนึ่งเลยอะนะคะคุณทองอยู่นะคะก็บอกว่าชาวบ้านที่มาขุดปูนาบอกว่าสาเหตุที่ออกมาขุดในช่วงนี้เพราะว่าเนื่องจากชาวนาส่วนใหญ่ก็เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วบริเวณทุ่งนาก็จะมีซากตอซังข้าวตรงนี้แหละที่จะมีปูนามุดตัวอยู่ใต้รูนะคะอยู่รูตามธรรมชาติจำนวนมากก็เลยชวนกันออกมาขุดปูนากันเถอะนำไปทำอาหารกินเองบ้างนำไปขายหารายได้บ้างเพราะว่าช่วงนี้สภาพดินยังมีความชื้นอยู่นะคะอย่างที่เห็นเห็นไหมคะ
ครับ
คือถ้าปล่อยให้แล้งแล้วอ่ะขุดยากมันแห้งแต่ตอนนี้มันยังชื้นอยู่ขุดได้นะคะใช่
อา อ๋อ ต้องรีบขูด เดี๋ยวมันแข็ง
ปูนาช่วงนี้ก็จะมีรสชาติด้วยนะคะมันอร่อยนะคะเหมาะที่จะทำอาหารนะเขาเอามาทำหลายอย่าง
อะไรบ้าง
แกงอ่อมปูนาก็ได้นะคะเอามาทำอ่องปูที่แบบเป็นปูเป็นปูปิ้งปูปิ้งเออลาบปูนาก็ได้ปูนานึ่งก็ได้อื
ว้าว อา ครับ อื้อฮือ มี มีปูชุบแป้งทอดกรอบ
ม
ๆ ไหม?
ก็ได้นะคะก็เป็นที่ต้องการของคนทั่วไปด้วยนะคะก็นำไปขายตามท้องตลาดได้ด้วยหรือว่ารับออเดอร์จากลูกค้าอย่างที่เราเห็นพี่หมีเชื่อไหม
ก็ได้ เออ ครับ ครับ
อันนี้ราคาตัวละ หนึ่งถึงสอง บาทเท่านั้นเองนะแต่เขาไม่มีต้นทุนไงก็ไปขุดเอาตามธรรมชาติแต่วันหนึ่งเฉลี่ยได้
ไม่แพงเนาะ เออ ครับ
สองร้อยถึงสามร้อย ตัวก็ได้เงินวันละ สามร้อยถึงหกร้อย บาทแล้วนะ
อุ๊ยก็ดีนะ
ก็ถึงเป็นการรายได้เสริมนะคะลูกค้าที่ชื่นชอบการรับประทานปูนาก็มีการสั่งจองล่วงหน้าเป็นจำนวนมากด้วยอีกหนึ่งอาชีพที่นำมาฝากนะคะบอกเลยค่ะไม่มีต้นทุนอะไรใช้แรงตัวเองอย่างเดียวอ่า
เออ ครับ อืม ครับ เออดีนะเออดีครับ น้องน้องเคนนี่ก็สายปูด้วยนะครับจับสด
ก็ได้รายได้กันไปค่ะสายปู
ๆ มาฉีกกิน จุ๊บๆ
บ่ได้เด้บ่ได้เด้มันต้องมันต้องผ่านการทำความร้อนก่อนใช่ต้องทำให้สุกก่อนค่ะ
ๆ <laughs> อ๋อๆต้องให้สุกก่อน <laughs> อ๋อ โอเคๆเออ